ความคืบหน้าแก๊งลักพาตัวย่านสุขุมวิทหลังน้ำชาออกมาเตือน ลักพาตัวค่าไถ่ 15 ล้าน หลังจากที่นักร้องสาวน้ำชาชีรณัฐยูสานนท์ได้โพสต์เตือนกับสาวๆว่า กาดคอนโดในซอยสุขุมวิท 39 ซอยพร้อมจิต ให้การว่าตอนนี้มีหญิงสาวชาวต่างชาติ ถูกลักพาตัวไปจากถนนซอย 49 39 และ 31 ในช่วงไม่กี่วันมานี้ ระหว่างรอรถริมถนนบนฟุตบาท สายข่าวกล่าวว่าตำรวจกำลังขอตรวจสอบกล้องวงจรปิด จากอาคารและคอนโดรอบๆ พบรถคันหนึ่งขับวนไปมา รอช่วงจังหวะที่ไม่มีคนและดึงผู้หญิงเข้าไปในรถ ณ ตอนนี้มีหญิงสาวหายตัวไปแล้ว 4 คน เคสล่าสุดคือ 4 โมงเย็นเมื่อวันที่ 7 ธันวาคม ความขนลุกคือคนร้ายปฏิบัติการตอนกลางวันแสกๆ 4 โมงเย็นล่าสุดผู้สื่อข่าวรายงานว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรี กองบัญชาการตำรวจนครบาลได้รับแจ้งจากชาวจีนรายหนึ่งผ่านล่ามแปลภาษาจีนว่าได้มีกลุ่มคนไม่ทราบว่าเป็นผู้ใดได้ลักพาตัวเพื่อนชาวจีนและเรียกค่าไถ่ 15 ล้านบาท โดยขู่ว่าถ้าแจ้งตำรวจก็จะฆ่าเพื่อนหญิงคนดังกล่าว เบื้องต้นมีรายงานว่ากองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรีได้รายงานคดีดังกล่าวให้พลตำรวจโทภัคพงษ์พงเพตาผบช.ทราบและพาตัวชาวจีนเข้าพบพนักงานสอบสวนตำรวจนครบาลทองหล่อพร้อมลงพื้นที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุในซอยสุขุมวิท 39 จากการตรวจสอบพบภาพบุคคลต้องสงสัยที่เดินตามหญิงชาวจีน จุดที่โดนอุ้มตัวและรถยนต์สีขาวป้ายทะเบียนใช้กระดาษปิดบังไว้ เชื่อได้ว่าน่าจะเป็นยานพาหนะคนร้ายที่ใช้กระทำความผิด ต่อมาทางผบชน.ได้สั่งการให้เร่งสืบสวนจับกุมผู้กระทำความผิดให้ได้โดยเร็ว ซึ่งจากการสืบสวนต่อมาสามารถจับกุมคนร้ายและช่วยเหลือตัวประกันไว้ได้ โดยคนร้ายให้การอ้างว่ามีปัญหาหนี้สินจึงได้อุ้มเรียกค่าไถ่มีรายงานด้วยว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนกกรส.กำลังเร่งสืบสวนขยายผลผู้ร่วมกระทำความผิด สามารถจับกุมรวมผู้ก่อเหตุชาวไทยและชาวจีนที่มีส่วนเกี่ยวข้องได้ทั้งแก๊ง รวมผู้ต้องหา 5-6 ราย โดยพลตำรวจโทภัคพงศ์ผบชน.และตำรวจกกดส.จะแถลงเกี่ยวกับคดีดังกล่าวในวันพุธที่ 9 ธันวาคม เวลา 10 นาฬิกาที่กองบัญชาการตำรวจนครบาล